พี่น้อง ครกนี้เขาตำบักแตง ใช่ล่ะ น้ำตาลใช่ไหม เอาไปตัด
ใส่พริกเจ็ดหน่วยจ้ะ อันนี้
พริกเจ็ดหน่วย
อันนี้พริกเจ็ดหน่วย
ซื้อยาให้ซื้อน้ำ
ลูกค้าเจอไหม
มากลับรถบ่
พี่น้องมึงนั่งตำทั้งสองมาลูกค้ามาเข้าร้านเนาะ นานลก
น้ำเข้าไปน้ำแล้ว
โอ้ย ฮ้อนแดด อันนี้ใส่บักกอกด้วยจ้า ใส่มะกอก น้ำปลา แตงไม่เยอะนะคะ
บ่ขมแฮงดอก
เป็นแซ่บแท้
อร่อยถูกใจ อนามัยถูกลืม นัว
เอาเลย
เดี๋ยว เปรี้ยวอีกนิด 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 บักแตง บักแตงพี่น้อง สองหน่วย
จ้า หอมบักแตง
เจ๊หน่อยชิม
แซ่บแล้วเดิน แซ่บแล้ว
เดี๋ยวกดใส่จาน
เรียบร้อยแล้วเด้อจ้า ตำแตง
เดี๋ยวเปล่า เดี๋ยวเปล่า ตัวสุดท้ายในนี่ก่อนบอก เอาปิดก่อน ขวดแล้วจังใส่ ใส่ไปนี่ โอเค
จ้า
น้องตักใส่จานมานี่ เอาไปในจานกัน
เอาติ
เป็นตอนตักใส่จาน
เห็น
มันอยู่ตัวในโคก
จ้า คุณน่ะ เอาไปเลยแซ่บเลย กินไปแห้งแซ่บ
อีหลี
ตำแตงเจ๊อันเป็นตาแซ่บอ่ะ
นี่เว้ย ตำแตงเจ๊อันบ่แม่นแซ่บกว่าตำบักหุ่งพุ้นติ
โอเค
นี่พี่น้อง ตำแตงเจ๊อันแซ่บๆ แซ่บๆ ฝีมือดลยา ฝีมือดลยาแสงทอง ขอบคุณเจ้าของสถานที่ สาวซาลาบแซ่บ บริหารงานโดยเจ๊บานคนสวย เออ โอเค
จ้า